ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะค่ะวันนี้เราก็คงจะต้องมาเรียนเกี่ยวกับด้านวรรณคดีบ้างนะคะแต่ที่จริงแล้วทำไมคะนักเรียนก็เรียนวรรณคดีมาโดยตลอดใช่ไหมคะตั้งแต่ชั้นอะไรนะ ตั้งแต่ชั้นอ่าตั้งแต่ชั้นระดับประถมมาเลยใช่ไหมคะค่ะเพียงแต่ในสมัยที่นักเรียนเรียนตอนนั้นนักเรียนไม่รู้ ไม่รู้คำว่าวรรณคดีใช่ไหมคะค่ะแต่พอโตขึ้นมาโตขึ้นมาก็ทำไมคะ ก็เรียนรู้มากขึ้นวรรณคดีมันมันเป็นยังไงนะ เออวรรณคดีเป็นยังไงทำไมเราถึงเรียกว่าเป็นวรรณคดี คะ เออ อันไหนนักเรียนลองช่วยกันตอบสิทำไมมันถึงเป็นวรรณคดี วรรณคดีคืออะไร อืม เออ ทำไมถึงเป็นวรรณคดีได้ อืม ลองช่วยกันตอบสิ อืม อ่าเป็นเรื่องนานๆแล้วเป็นเรื่องที่เป็นยังไงด้วย อ่าเป็นเรื่องที่ดี อ่าดียังไง ดีในด้านเนื้อหา ใช่ไหมคะอ่าภาษาก็ดีอะไรอะไรที่ดี อ่าให้ง่ายคิดให้อะไรนั่นก็คือภาพรวมๆใช่ไหมคะของความว่า วรรณคดีนะคะนี่พอเรียนมาจนทั้งถึงม สี่ วันแรกจำได้ว่าก็สอนความหมายคำว่า ว่าวรรณคดีเหมือนกันใช่ไหมคะในครั้งแรกนะคะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นักเรียนต้องพยายามไหมคะพยายามจะจดจำเอาไว้ด้วยว่าไอ้เจ้าคำว่าวรรณคดีน่ะมันหมายถึงอะไรแล้วทำไมถึงจัดเป็นวรรณคดี นะคะนักที่นักเรียนบอกครูบอกว่าเอาวรรณคดีเป็นเรื่องที่นานเขาบอกอย่างน้อยที่สุดตั้งกี่ปี ห้าสิบปีขึ้นไป ใช่ไหมคะค่ะแล้วต้องเป็นใหม่เป็นหนังสือที่ทำไมด้วยอ่ะลองลองดูความหมายจริงๆซิมันหมายถึงอะไร หืม จากที่นักเรียนเรียนมานะคะ ภาษา ภาษาสำนวนนะคะ ต้องเป็นเรื่องที่ว่าเฉพาะว่าพระมหากษัตริย์แต่งใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะเป็นแต่ว่าทำไมเนื้อหาต้องดีต้องครบถ้วนกระบวนความภาษาสำนวนนะคะค่ะเพราะนั้นวันนี้เราก็เราเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเมื่อเทอมที่แล้วเราเรียนวรรณคดีในสมัย สมัยอะไรเมื่อเทอมที่แล้ว อืม วรรณคดีนี่เรา ก่อนจะมาถึงอยุธยาเนี่ย มีอะไรก่อนอะไรเกิดก่อน อในสมัยสุโขทัยต่อจากสุโขทัยก็จะมาเป็น อยุธยา ใช่ไหมคะค่ะจากอยุธยาก็จะมาเป็นธนบุรีจากธนบุรีก็มาเป็นรัตนโกสินทร์นักเรียนอยู่ในยุคไหน รัตนโกสินทร์นะคะ ตอนต้นหรือเปล่า <laughs> นะรัตนโกสินทร์เราก็จะมีแบ่งเป็นช่วงตอนต้นใช่ไหมคะค่ะตอนต้นสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ หนึ่งหนึ่งถึง หนึ่งถึงสามนะคะหลังจากนั้นใหม่ก็จะมีการหมายติดต่อกับต่างประเทศมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวรรณคดีรวมทั้งวรรณกรรมวรรณกรรมก็เกิดขึ้นวรรณคดีก็ค่อยๆทำไมคะ ค่อยๆหายไปนะคะแต่ไม่ได้หายไปไหนที่จริงแล้วเพียงแต่ว่าใหม่ หนังสือต่างๆที่แต่งขึ้นในภายหลังเรายังไม่ได้จัดเข้าอยู่ในกลุ่มของวรรณคดีนะคะค่ะตอนนี้นักเรียนก็มาดูว่าวรรณคดีในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ ค่ะ นักเรียนเรียนแล้วนักเรียนก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอะไรคะ เนื้อหาก็คือเนื้อเรื่องนั่นเองแล้วก็รูปแบบก็คือลักษณะของคำประพันธ์นะคะ แล้วก็ให้รู้ถึงอะไรเหตุการณ์บ้านเมืองรวมทั้งคุณค่าของ วรรณคดีในสมัย อยุธยาตอนต้นนั่นเองนะคะซึ่ง นักเรียนไหมคะนักเรียนต้องเรียนรู้นะคะไม่ใช่แค่เรียนเรียนแล้วใหม่ลืมเหมือนกับเมื่อภาคเรียนที่หนึ่งเราเรียนวรรณคดีสมัยสุโขทัยนักเรียนใหม่ยังจำไม่ได้ลืมเสียแล้วนะคะที่อย่างอื่นน่ะไม่ลืม นะคะ อย่างอื่นนักเรียนทำไมจำได้ทุกวันทุกคืนนะคะอ้าต่อไป เรามาดูสาระของการเรียนรู้นะคะว่า ตอนนี้เราจะเรียนอะไร นะคะเราก็จะเรียนวรรณคดีในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะคะ แล้วก็ จะต้องประกอบไปด้วยอะไรวรรณคดีสมัยของสมเด็จ พระรามาธิบดีที่หนึ่งก็คือพระเจ้าอู่ทองนะคะ ค่ะ นะคะแล้ววรรณคดีในสมัยนี้ก็จะมีลิลิตองค์การแช่งน้ำนะคะ ซึ่งเป็น ชั่วโมงที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะ นี่ตอนนี้ ให้นักเรียนดูว่าจากที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีมาตั้ง ตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะคะจนกระทั่งมาถึงในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือในสมัยของพระเจ้าอู่ทองเนี่ย นะคะหลังจากนั้นมาเราก็เสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย สามร้อย เท่าไหร่คะ สามร้อยสิบ รวมเวลาทั้งสิ้นเนี่ย สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะคะ เพราะนั้นในช่วงระยะเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีเนี่ย กรุงศรีอยุธยาของเราหมายคะบอกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมากแล้วก็ทุกๆด้านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครองด้านการ ศาสนาศิลปะรวมทั้งวรรณคดีและสิ่งเหล่านี้เขาก็มีการบันทึกไว้ในจดหมายเหตุ นะคะของชาวต่างประเทศโดยเฉพาะชาวยุโรปในสมัยก่อนๆนะคะ เพราะนั้นจากเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย จากการที่เรามีอะไรนะคะเรามี อายุยาวนานมีการครองราชย์ยาวนานเนี่ยถึง สี่ร้อยสิบสี่ ปีเอ้ย สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ปกครองถึง สามสิบสาม พระองค์แล้วก็มีวรรณคดีตกทอดกันมานะคะเพราะนั้นถ้ามีวรรณคดีตกทอดก็แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของอะไรนะคะ ของประเทศชาติ นะคะเขาบอกว่าถ้าช่วงไหนมีวรรณคดีเกิดขึ้นช่วงนั้นประเทศมีความเจริญแต่ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีวรรณคดีเกิดขึ้นแสดงว่าประเทศชาติทำไมกำลังมีภัยสงครามใช่ไหมคะเพราะนั้นให้นักเรียนสังเกตเลยนะคะ บอกว่าจากการที่ มีพระมหากษัตริย์ปกครองถึงสามสิบสามพระองค์นะคะและสามสิบสามพระองค์เนี่ยก็ควรจะมีอะไรคะ ควรจะมีวรรณคดีมากมายแต่ปรากฏว่าทำไม เออมี มีความไม่สงบเกิดขึ้นภายในประเทศมีการแย่งสมบัติราชสมบัติ ราชสมบัติกันนะคะบอกว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงกษัตริย์ถึงกี่ครั้ง เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงวงกษัตริย์นะคะนักเรียนหมายถึงแต่ละวงแต่ละวงเนี่ยถึงห้าครั้ง นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีข้าศึกซึ่งอยู่ภายนอกก็คือข้าศึกที่ไหนคะนักเรียน มีพม่ามีเขมร นะคะนะคะในระหว่างช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนี่ย มีเหตุการณ์ มีเหตุการณ์ที่ บ้านเมืองไม่สงบวรรณคดีก็เลยหายไปนะคะต่อมาพอมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางก็ประมาณปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ตั้งแต่สมัยของพระเจ้าทรงธรรมจนถึงในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยบอกว่าต่อจากนั้นอีก สี่สิบสี่ ปีบ้านเมืองก็ไม่ปกติอีกเพราะฉะนั้นวรรณคดีไทยก็เรายังไง ซบเซาไป นะคะ พอมาท้ายที่สุดนะคะบอกว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสิบ สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้วหลังจากนั้นมากรุงศรีอยุธยาก็เสียทีแก่พม่าเป็นครั้งที่สองเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยสิบ ถือว่าเป็นการสิ้นสุดของ ของเมืองอยุธยา นะคะ เพราะฉะนั้น เมืองไทยหรือบอกว่าประเทศไทยนี่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ เราเสียเฉพาะอะไร อยุธยาเท่านั้นเองใช่ไหมคะค่ะ เพราะนั้นถ้าใครบอกว่าไทยไทยเคยเสียเอกราชให้ใครเราไม่เคยนะคะเรามีความเป็นไทยของเรามาโดยตลอด ค่ะ ต่อไปนักเรียนดู นี่วรรณคดีสมัยอยุธยาเนี่ยนะคะ เราก็แบ่งออกเป็นสองตอนนะคะ ตอนต้นก็คือตั้งแต่สมัยพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ถึงสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะโดยมี สมเด็จพระ พระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเป็นประธาน นะคะ อันนี้ถือว่าตอนต้นส่วนตอนปลาย นะคะตอนปลายก็แบ่งออกเป็นสองยุค นะคะ สองยุคนี่ยุคแรกก็คือ ต้องถือถือว่ายุคกลางนะคะเพราะว่าเราบอกว่าแบ่งสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราแบ่งวรรณคดีออกเป็นแบ่งการปกครองเป็นสามสามช่วงใช่ไหมคะมีตอนต้นตอนกลางตอนต้นกับตอนปลายแต่ตอนปลายเราก็แบ่งออกเป็นสองยุคนะคะคือยุคกลางกับ ยุคปลายนะคะยุคกลางนี่ทางด้านวรรณคดีนะคะถือว่า เป็นยุคทองตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองนะคะจนถึงสมัยของพระพุทธเจ้าเสือมีสมเด็จพระนารายณ์เป็นประธานหมายถึงว่าเป็นประธานในด้าน ช่วงที่ประเทศชาติกำลังเจริญก็มีสมเด็จพระนารายณ์เป็นประธานพระนารายณ์มหาราชนะคะพอยุคปลายก็มาถึงสมัยของพระเจ้าท้ายสระนะคะมีสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแล้วก็มีพระเจ้าอยู่หัว บรมโกศเป็นประธานก็หมายถึงว่าความเจริญของวรรณคดีมาเจริญที่สุดในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะเพราะฉะนั้นทั้งสามยุคนะคะตั้งแต่ ตั้งแต่ อยุธยาตอนต้นนะคะก็มีสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเป็นประธานพอยุคกลางก็มีสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นประธานพอยุคปลายก็มีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นประธานนะคะ อ้าว อ้าวทำไม ค่ะ ต่อมานักเรียนดูนะคะ เอ๊ะทำไม ต่อมาอ่านนักเรียนดูว่าวรรณคดีในสมัยกรุงศรีอยุธยาแบ่งเป็นสองตอนนะคือตอนต้นตอน ส่วนนี้ที่ครูพูดไปแล้ว นะคะ ตอนต้นก็คือพระเจ้าทรงธรรมแล้วก็มีพระเจ้าอยู่หัวบรมไตรโลกนาถเป็นประธานนะคะคำว่าเป็นประธานนักเรียนตีความว่ายังไง หมายถึงว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่วรรณคดีทำไมคะ เจริญสูงสุดเออเจริญเจริญสูงสุดของในแต่ละ แต่ละยุคนะคะตอนปลายใช่ไหมฮะตอนปลายยุคกลางเป็นยุคทองก็มี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นประธานนะคะแล้วก็ยุคปลายตั้งแต่พระเจ้าท้ายสระถึงสมเด็จพระเจ้าเอกทัตก็มีพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็น เป็นประธานต่อมานักเรียนก็มาหยุดมาดูยุคตอนต้นนะคะว่าลักษณะของวรรณคดีในสมัยวรรณคดีตอนต้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะบอกว่าส่วนใหญ่ ก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา นะคะเกี่ยวกับศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็เกิดวรรณคดีบริสุทธิ์ขึ้นนะคะ คือลิลิตพระลอ เพราะนั้นเวลาที่นักเรียนเรียนเดี๋ยวนักเรียนก็คงจะต้องเรียนรู้นะคะว่าลักษณะของวรรณคดี วรรณคดีบริสุทธิ์หรือว่าเรื่องลิลิตพระลอเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ นี้ดูนักเรียนดูความหมายคำว่าลิลิตสักนิดหนึ่งนะคะลิลิตเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วย โคลง กับร่ายนะคะ โคลงต้องเป็นโคลงสุภาพเช่นโคลงสองโคลงสามโคลงสี่นะคะร่ายก็ต้องเป็นร่ายสุภาพเช่นเดียวกันนะคะและส่วนภาษาที่ใช้ นะคะก็จะเป็นคำภาษาเขาบอกว่าส่วนใหญ่เป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตแล้วก็ คำที่มาจากภาษาเขมรเพราะว่าในยุคนั้นไหมคะในชาติต่างๆเนี่ยก็เข้ามาพัวพันกับประเทศไทย มากต้องบอกว่ามากพอสมควรนะคะจนทั้งภาษาเขาเกือบจะทำไมไทยรับเข้ามาใช้เกือบจะเป็นภาษาของไทยเราไปแล้ว เพราะบางทีเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคำเหล่านี้หรือคำที่เราพูดในแม้ทั้งในปัจจุบันก็มีทั้งคำภาษา บาลีภาษาบาลีภาษาสันสกฤตและภาษาเขมร นะคะ ต่อมาให้นักเรียนมาดูวรรณคดีใน สมัย สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะก็คือริริศองค์การแช่งน้ำนะคะ ดูซะก่อนนะคะว่าในสมัยเหล่านี้มีเรื่องอะไรบ้างนะคะต่อมาถ้าในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมไตรโลกนาถ นะคะก็จะมีลิลิตยวนพ่ายกับลิลิตพระลอแล้วก็ลิลิตพระลอนี่ถือว่าเป็นวรรณคดีที่บริสุทธิ์ ส่วนในสมัยของพระเจ้าทรงธรรมก็จะมีเรื่องกาบ มหาชาติ นะคะต่อมานักเรียนก็มาดูลักษณะวรรณคดีใน สมัยอยุธยาตอนต้นนะคะว่า มี มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะบอกว่าประการที่หนึ่งจำนวนวรรณคดีเนี่ยมีไม่มากนะคะเพราะเป็นช่วงที่ทำไม เรายังไม่เจริญนะคะบ้านเมืองในสภาพบ้านเมืองก็ทำไมคะ บ้านเมืองมีสงครามนะคะ ประการที่สองวรรณคดีในสมัยเนี้ยส่วนใหญ่ ก็มักจะใช้วรรณเอ่อใช้ลักษณะคำประพันธ์ประเภทกาบโคงฉันแล้วก็ลิลิตนะคะ นี้ไอ้เจ้าลิลิตตะกี้ครูก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร เป็นคำประพันธ์ประเภทไหน ใช้ โคลงกับร่ายนะคะโคลงต้องเป็นโคลงสุภาพร่ายก็ต้องใช้ร่ายสุภาพนะคะ นี่วรรณคดีในสมัยเนี้ย ถ้าหากว่ามีลักษณะเป็นริริตเรื่องแรกของเราก็คือริริตองค์การแช่งน้ำ นะคะ ต่อมาในสมัยของพระเจ้าอู่ทองนะคะ บอกว่าในสมัยนี้ อยู่ในเขตของวัฒนธรรมของขอมเพราะฉะนั้นไทยก็เลยรับวัฒนธรรมของขอมมาแม้กระทั่งตัวหนังสือเราก็ทำไมคะได้รับอิทธิพลของขอม นะคะ ประการต่อไป เรื่องราวของวรรณคดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางพิธีกรรมทางศาสนานะคะเช่นประกาศ ประกาศแช่งน้ำโครงห้านะคะแล้วก็ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนา นะคะคือคือหมายถึงว่าถ้าหากว่า เป็นเกี่ยวกับทางพิธีก็พิธีสรรเสริญพระ พระมหากษัตริย์ นะคะเช่นลิลิตยวนพ่ายถ้าเกี่ยวข้องกับศาสนาก็เป็นเรื่องมหาชาติคำหลวงนะคะ อันนี้หมายถึงว่า เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับพิธีการต่างๆนะคะแม้กระทั่งพิธีการถวายสัตย์ปฏิญาณต่างๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในสมัยนี้แล้ว ในสมัยของ กรุงศรีอยุธยานะคะแล้วเรานำมาใช้ในสมัยปัจจุบันด้วยนะคะประการที่ห้า ภาษาถ้อยคำเนี่ยเขาก็บอกว่ามีภาษาเขมรเจือปนอยู่มากนะคะ แล้วนอกจากภาษาเขมรก็ยังมีภาษาอะไรอีก บาลีและ สันสกฤตนะคะนี่ของบาลีกับสันสกฤตเข้ามาเนี่ยบอกว่าเข้ามาโดยพราหมณ์นั่นเองนะคะพราหมณ์นี่เขาก็นำวัฒนธรรมของอินเดียมานะคะโดยผ่านทางเขมรมาถึงประเทศไทย เรา ต่อไปนักเรียนก็มาดูวรรณคดี